สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันดีเราอยู่ที่อำเภอสำโรงนั่นเองค่ะพี่น้อง อันนี้คืออำเภอเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นอำเภอที่เก่านะคะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้อำเภอสำโรงเราได้พัฒนาแล้วนะคะ ได้พัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นที่ใหม่นะคะ พี่น้อง <coughs> ก็ถือว่าเป็นมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะคะพี่น้อง เราก็จะได้พาคุณแฟนมาจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันนะคะพี่น้อง ก็รอคุณแม่อยู่อะค่ะ
ไปไปคือก้อยเป็นเอิ้นเพิ่นครับอยู่ในตู้อะ
เพิ่นเอิ้นหยัง
นะ
เพิ่นเอิ้นหยัง
แล้วว่าเพิ่นสาวเฮ็ดหยังน้อสวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้มาทำอะไรคุณแฟน
มาอำเภอครับ
อุ๊ย ไปจับบัตรคิว
ยังบ่บอกรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องว่าเฮามาอิหยังรุ่นเด้อ
เอาค่ะ
รุ่นเด้อว่าเฮามาอิหยังกัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนครุประชาสามัคคี ซึ่งเป็นโรงเรียนของน้องก้อยเองนะคะ น้องก้อยเรียนอยู่ที่ชั้นบนนะคะ เมื่อก่อนนี้ ป. 1 ฮอด ป. ป. 1 อยู่ตึกเก่าพู้น แล้วก็มาตัวนี้ฮอด ป. 6 นะคะพี่น้อง อืม อันนี้พี่ตี๋มาเอานมโรงเรียนให้กับน้องพีทนะคะ โรง โรงเรียน วันนี้ฟังคุณฮอด ม. 3 สมัยแต่กี้ แต่ว่าคุมื้อนี้ก็บ่รู้คือกันว่าสิฮอด ม. ใด ก็คือว่าโรงเรียนสำโรงเราก็ อ่า เจริญขึ้นหลายแล้วค่ะพี่น้อง เจริญมาก
อะไร
อุ๊ย ใครอะ
อ่าฮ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 ่า
สบายดีก่อนครับ
สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องวันนี้มาเข้าโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนอะไรคะ
จักมาเห็นป้ายจักอยู่สายป้ายโรงเรียนบ้านสำโรง
ใช่ค่ะ โอ้โฮ นั่นไงเห็นป้าย ตอนแรกอึ้งนะ
เอาเห็นรถเลยรถโรงเรียนก็อ่านดูไปอ่านภาษาไทยเป็นเด้
อ๋อ ต
ที่เจ้าจะมาเม่นดราม่าแล้วก็เขียนภาษาลาวกลับเด้
ี นั่น ฟังเอาเด้อบาดนี้
พาพี่ติ๋มมาเอานมให้อาพีทให้ลูกชาย
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงปิดเทอม
อืม
ทางโรงเรียนมีนมให้กินภายในปิดเทอม 40 วัน เดือนกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
อืม แล้ววันนี้เราไปไหนมาก่อนหน้านี้นะ
ไปอำเภอไปสอบถามเรื่องจดทะเบียนสมรส
ค่ะ พี่น้อง เมื่อวานนี้เราไปสอบถามมาแล้วนะคะ เรื่องจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็แต่เปเป้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นไทยด้วยกันก็คือจดได้เลย แต่ว่า
ต่างชาติ
เอกสารเป้มันขาดอยู่ ต้องไปแปลพาสปอร์ต แล้วก็ไปแปลใบโสด แล้วก็ใบ
แจ้งโทษ ใบผู้ปกครอง
ใช่ใบแจ้ง อุ้ยพี่ติ๋มพี่ติ๋มไปเปิดประตูให้พี่ติ๋มเร็ว ทันสมัยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอีกฟอหนึ่งก่อนเด้อ
เนี่ยคือบ่ให้ไปเป้ไปซอย
โอ้ย
ไปไปซอยพี่ติ๋มไปซอยโยกไป มันหนัก
เอาอยู่ใส่
ไปเอาอีกปอหนึ่งไป
ปหนึ่งก็อาจจะแก๊สเดียวว่าแม่นว่าเอาหลายแก๊ส
ไม่ไม่เขามีสองแก๊สไปไปช่วยพี่ติ๋มก่อน
นี่แก๊สหนึ่ง
มีอีกต้องไปเอายกอีกแก๊สหนึ่งไปช่วยพี่ติ๋มยกหน่อย ไป ไปซอยพี่ติ๋มยก โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องโซเอกสารบ่ทันเรียบร้อยดอกพี่น้อง เพราะว่าเราเป็นคนต่างประเทศมาจด มันไม่ใช่เราเราเป็นคนไทย ถ้าเราเป็นคนไทยด้วยกันก็คือจดได้เลยนะ แค่เสียบบัตรประชาชนเราก็สามารถจดจดทะเบียนสมรสได้เลย แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องเพราะว่ากว่าจะต้องสแตมป์ของสถานสแตมป์ของสถานทูต แล้วก็ของกระทรวงต่างประเทศแล้วก็ อุ้ย ใช้เวลาอยู่นะพี่น้อง วันนี้ก็มาถึงนะคะ แต่ทางอำเภอในอำเภอเขาคุยกันเรียบร้อยแล้ว คุยกันแล้ว ซึ่งในอำเภอมันเป็นราชการเราต้องให้เกียรติราชการเราเลยไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะ อืม เพราะว่าต้องให้ดูแบบฟอร์มเอกสารว่า มีเอกสารอิหยังแหน่นะคะ พี่น้อง อันน้องก้อยก็เลยแต่งตัวมา แต่งตัวมา เพราะว่าเราต้องเคารพไอ้สถานที่เนาะบัดนี้อั่นคุณแฟนก็เลยว่า อั่นสิไปส่ำนี้หนึ่งคือสิแต่งตัวเลิศหรูแท้ไม่ได้เปเป้ มันเป็นวันสำคัญนะ คุณต้องให้เกียรติด้วย เพราะว่ามันเป็นวันสำคัญ แล้วก็ เรื่อง จะให้ทนายมาเซ็นเรื่อง อ อยู่ด้วยกันมาเนาะ เพราะว่าอยู่อยู่ทางลาวเราก็มีธุรกิจ อยู่ทางไทยเราก็มีธุรกิจเนาะเฮ็ด อืม มาแล้วมาแล้ว โอ้โหนมโรงเรียนได้สองแพ็คใหญ่เลย โอ้โรงเรียนบ้านสำโรงคุณแฟน
ซีมนะเด้ออันหนึงมันเป็นหน้าใด
ซิมซิมมันจืดค่ะ นมโรงเรียน
พี่ทีม
สวัสดีค่ะ
เศร้าแหบแหบ
มารับนม คุ้มค่า
อ้าว
เอ้า
ก็นอยี่สิบบาท
บ่มีท่อติ
มีแล้วเนาะเจ้าบ่เอาค่ะพ่อ
ไปเอามาใหม่ไปเอาทอมา อยู่ในกล่องนั่นดิ
โทรบอกแล้วว่าโทรว่าโหลดกันอย่างเดียว
เออ หลอดหลอดบ้านเขาเอินท่อ อืมตกใจเมื่อคนเราเป็นท่อน่ะป้าป่า ต้องเข้าใจเพิ่นเด้อ
อยู่ในกล่องค่ะ อยู่ในกล่องนะคะ
ใช่
สเลอเซเลน้ำบ่อาบ
คุณครูให้อยู่นะคะ อยู่ในกล่องค่ะ
เออ เขาก็มีทอนั่นตัวบ่มีทอสิเป็นแนวเหรอ
เออมือแรงคอยแมนมาโยกเอาอืม
บ่ครับขึ้นให้เขา
เออโอ้เอาไปส่งอยู่หานยาเหลก็ได้
คือปืน เอาไปส่งหานยายแหล่อากาศมันร้อน เอามากิน ให้ดูซิกินนมโรงเรียนก่อนสิ
นมโรงเรียนก่อนนะนักเรียนน้อย
จอดดีๆนะลองมันหกใส่รถนะ
บำรุงสมอง
บำรุงอะไรนะ
บำรุงสมอง
คุณนะอย่ามาเหือ
จืด นมจืดเราไม่เคยกินนมจืดว่ามันสิอาเจียนดิเด้
มันเป็น มันเป็นมันเป็นนมจืด นมสุขภาพของเด็ก
สมองดีเด้อ
อำเภอสำโรงเอ้ย คนรักกินนมเล็กน้อยเลยเด้อ
ซีมเบิ่งมันเป็นรสชาติอะไร
โอเคค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายวันสกินให้มาจ้าตะเวนแก
อืมใช้เบิ่งดูดเพิ่นไอ้นมเอ้ยนมเคยกำเคยเล่น
เนี่ยก่อนซิมมึงนะ
ยังก่อยฮู้ยังก่อยเคยซิมล่ะ
ดูในเบิร์ดบำรุงสมอง จะได้บวกลบคูณหารสิรู้จักซ้ายขวา <laughs> อันนี้ อันไหนซ้ายอันไหนขวาครับรถเป็นแต่ผู้จักซ้ายจักขวาบัดผู้ขับบ่เป็นผู้จักซ้ายจักขวาอันผู้
พี่น้อง พี่น้องเป็นตาขาถิ่มเราเบิ่งผัวเพิ่นว่าเมีย
ไปไป
อ๋อ
คนขับรถเป็นบ่
โอเคค่ะพี่
บ๊ายบาย
รู้จัก
น้อง
คนขับบ่เป็นรู้จัก.